คนคุยข่าวสุดสัปดาห์นะครับ วันนี้เราเริ่มต้นด้วยประเด็นการช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
ครับ
ในเรื่องของฟันเทียมนะครับ ซึ่งทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ได้จัดโครงการฟันเทียมรากฟันเทียม เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ โดยการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่มีปัญหาเรื่องฟันเทียมนะครับ มีกลุ่มเป้าหมายกว่า เจ็ดหมื่น คนทั่วประเทศนะครับโดยโครงการนี้นะครับจะมีเป้าหมายในการใส่ฟันเทียมจำนวน เจ็ดหมื่นสองพัน คนนะครับ ให้กับพี่น้องประชาชนที่มีปัญหาเรื่องฟันนะครับ รวมถึงการฝังรากฟันเทียมจำนวน เจ็ดพันสองร้อย คน ดำเนินโครงการในระยะเวลา สอง ปีนะครับ ก็คือปี หกหก และปี หกเจ็ด นะครับ ซึ่งก็จะช่วยลดค่าใช้จ่ายในการฝังรากฟันเทียมสำหรับพี่น้องประชาชนที่มีปัญหาเรื่องฟันนะครับ คือถ้าเป็นออกค่าใช้จ่ายเอง
อืม
ในเรื่องของฟันเทียมนะ ถ้าเป็นฟันเทียมจากยุโรปเนี่ย อัตราค่าบริการเนี่ยรากละ ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาท
โอ้โฮเป็น
อันนี้หนึ่งรากนะ
ตัวเลขที่สูงมากนะ
และถ้าเป็นคุณภาพในระดับเอเชีย
ครับ
ก็ต่ำลงมาหน่อยแต่ก็ยังสูงอยู่ก็คือรากละ
อืม
สองหมื่นห้าพัน ถึง สี่หมื่น บาท
ก็ถูกลงมาครึ่งหนึ่ง แต่ก็ยังถือว่าสูงอยู่ดี
ครับแต่ สูงอยู่ ถ้าเป็นผู้มีรายได้น้อยถือว่า โอ้โห
อืม
เรื่องใหญ่
ครับ
หลายคนก็เลยต้อง ต้องทน
อืม
ต้องทนใช้ฟันเดิม เพราะว่าอาจจะไม่มีเงินพอที่จะไปดูแลในเรื่องนี้นะครับ
ครับ
ซึ่งจริงๆภาครัฐเนี่ยเขาก็มีนโยบายในการช่วยเหลืออยู่แล้ว แต่ว่าอันนี้คือจัดสรรงบประมาณมาช่วยเหลือเพิ่มเติมเพื่อให้ทั่วถึงมากยิ่งขึ้น
อืม อืม
สำหรับโครงการฟันเทียมรากฟันเทียมนี้นะครับ ซึ่งพี่น้องประชาชนที่มีปัญหาในเรื่องของฟัน ท่านก็สามารถไปติดต่อลงทะเบียนเพื่อเข้าร่วมโครงการนี้ได้กับโรงพยาบาลของรัฐในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขที่อยู่ในพื้นที่ของท่าน
อืม เรียกว่า ร้อยแปดสิบ กว่าแห่งทั่วประเทศ
ครับ
อืม
ก็ไปติดต่อลงทะเบียนไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวคุณหมอก็จะนัดหมาย
ครับ
ให้มาทำนะครับ ก็อาจจะรอเป็นปี อันนี้ผมพูดตามตรงรอเป็นปีนะแต่ว่าก็เป็นไปตามลำดับคิว
อืม ครับ อืม
ไปก่อนก็ได้สิทธิ์ก่อน
ครับ
สำหรับเรื่องฟันเทียมและรากฟันเทียมนะครับ นี่ก็เป็นโครงการล่าสุดนะครับ
ครับ
ที่เข้ามาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับ แล้วก็เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราโดยทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
อืม ครับ อืม เป็นโครงการ สอง ปีนะครับไปจนถึงปี
ครับ
หก หกเจ็ด
หกหกถึงหกเจ็ด
หกหก หกเจ็ดอืม
คือการช่วยเหลือเรื่องฟันเทียมมีอยู่แล้วปกติ
ครับ
อันเนี้ยมาเพิ่มจำนวนให้ทั่วถึงแล้วก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้น
อืม ครับ
นะครับ
อ่า